สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดแตงใส่ไข่เนาะ ผัดแตงญี่ปุ่นเจ้า ไปเจ้าผัดผัดแบบบ้านๆเนาะ ใส่น้ำมันเจ้า น้ำมันแล้วแต่ชอบเนาะ ใส่เยอะใส่น้อยก็อีกอะอืม มานะเจ้าไผ่ชอบผัดแตงเนาะ แตงมันเยอะเจ้ามันจะมีกันในจานนะ หั่นบะแตงนี่ก็แล้วแต่ชอบเนาะ อันนี้มันเป็นบะแตงยาวของญี่ปุ่น หั่นแบบหนาแบบบางก็แล้วแต่ชอบเจ้าสูตรไผ่สูตรมันเนาะ ผัดแบบง่ายๆเจ้าผัดแบบบ้านๆ ถ้าไผ่ชอบหนาเคี้ยวดีก็หั่นหนาหน่อยอีกอะ แต่ป้าดาวกินกับข้าวสวยเนาะก็หั่นบางหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเจ้า จะปรุงรส เยอะก็ไม่ได้กลัวมันเค็มเนาะเพราะว่าพวกปลาแตงเนี่ยมันจะแป้เค็มเจ้า ซอสหอยเนาะอันนี้มันเป็นซอสหอยของ นอกเนาะ มันบักเค็มมาหวานเจ้าซอสเนี่ย ของไทยก็มีเนาะ แต่ผัดพวกนี้ใส่ซอสอันนี้ดีเจ้าเพราะว่ามันกลัวมันเค็มเนาะ ผัดให้มันยุบๆเจ้า ผัดให้มันอ่อนๆอ่ะ สูตรใส่พริกที่กับป้าดาวเนี่ยกินนะเจ้า <coughs> ใส่พริกอย่างน้อยหนึ่ง สามเม็ดเนาะ ผัดแตงผัดแตง ใส่ไข่เลยเจ้า ก้นเจ้าก้น ก้นมาได้เจ้าไข่บ่ด้าง ผัดแตงใส่ไข่ ถ้าไผ่สอบน้ำมันก็ใส่เยอะแหมน้อยป้าดาวใส่หม้ออันนะเจ้า <coughs> ผงชูรสก็แล้วแต่สอบเนาะ ถ้าไผ่ไปสอบกินก็บ่ต้องใส่ แต่ป้าดาวก็ใส่หม้ออันนะเจ้า ก็พอดีแล้วเนาะ พอเขาใส่เครื่องปรุงใส่ซอสเจ้ากะ ปรุงรสตามใจชอบเจ้า <coughs> ใส่ซอสรสเค็ม รสจะได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดแตงใส่ไข่เนาะ สูตรใส่พริกสามเม็ดอร่อยเจ้าจับพอดีเลย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ